อ่าสวัสดีครับสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับ สโลแกนนะครับเลี้ยงสามเดือนกินสามนาทีนะครับเนาะ มือนี่กาบริโอครับนี่ เริ่มครับเริ่ม <laughs> เริ่มพังละสังกะสีเฮา ครับ ก็คือเก่าครับบอกมันม้วนไปเรื่อยๆ ไอ้ไฟแล้วจะตั้งรัฐบาลก็จัดไปครับ เฮาก็ต้องหากินที่เก่าเนาะเนาะ <laughs> หากินซ้ำตาย <laughs> เดี๋ยวก็จะบอกให้พี่น้องฟังนะครับเนาะมื้อนี้ก็ เอ่อสูตรนี้สองเดือนสิบห้าวันนะครับเนาะ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ผมให้หัวอาหารแล้วครับ หัวอาหารก็แล้วแต่สูตรได้ครับแล้วแต่พี่น้องเขาสิ มักแบบใดครับเนาะ เดี๋ยวประหยัดต้นทุนยังก็ว่ากันไปครับแล้วแต่ฟาร์มแต่ละฟาร์มครับเนาะ นี่ครับ สองเดือนกับ สิบห้ามือครับเนี่ยประมาณนี้ครับประมาณนี้ ทันสามเดือนขึ้นแล้วก็สามเดือนนั้นก็ต้องจัดการครับ นี่เกินสี่เดือนนะพี่น้องเด้อ หนูเฮา ห้ามเกินสี่เดือน เป็นนังหูครับมันใหญ่ กินหลายพร้อมครับเนาะ เปลืองต้นทุนเฮาพร้อม แม่นบ่ล่ะเอาคิดบังพี่น้อง ถ้าเฮากาว่าหนูตัวหนึ่งกินแค่สี่สิบบาทคือสองโล ถ้าเลยสี่เลยสามเดือนไปครับกินหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับเนาะ เฮาต้องต้นทุน มาเป็นขายดีจนเจ๊งนะครับเนาะ <laughs> พี่น้องเคยได้ยินบ่ครับว่านี่ <laughs> ขายดีจนเจ๊งครับคือร้านขายยังครับ ขายจนนั่นจนจนจน จนปิดร้านนะครับเนาะ คือกันครับธุรกิจต้องมีกำไร เฮ็ดจังไดก็ได้ครับ ให้มีกำไรแล้วแต่พี่น้องสิมีความสามารถเฮา เลี้ยงช่วงนี้ผมก็ว่างว่างครับก็มีอบมือน่าสิอบครับมืออบโอ่ง สังเกตผมสิอบอยู่อาทิตย์ละเทื่อหรือสองเทื่อครับเนาะ หมุนเวียนกันไป ขายหนูสดก็มีครับนิดหน่อยแต่บ่หลายเฮาอบโอ่งปั๊บ เฮาเล่ขายในหมู่บ้านเฮาเนี่ยก็ครับ บ่ต้องคิดหลายครับมื้อละตันมีโอกาสครับ บ่ได้ว่า เฮ็ดได้บ่ได้ครับเนาะ เฮามีโอกาสเฮาอบโอ่งขายในหมู่บ้านครับ มื้อละ สี่ห้า ตัวครับ คำว่า สี่ห้า ตัวเงินหาหกร้อยครับเนาะ เฮาก็จะขายจนพี่น้องเฮากินบ่ได้เนาะครับเนาะ บ่ตัวละสองร้อยกว่าตัวนั้นนะครับ อบโอ่งเฮาก็ใส่แค่อ่า สี่ขีดห้าขีดนะครับเนาะ เฮาคำนวณว่า หนูโลนึงเฮาขายหนูสดสองร้อยยี่สิบแล้ว ไม่ได้สองตัว ตัวละร้อยสิบบาทนั่นมาสองตัวครับ เฮาก็คิดเพิ่มค่าทานค่าหยังไปนิดหน่อยครับประมาณร้อยสามร้อยสี่ครับ พี่น้องเขาก็สามารถซื้อได้กินได้ มันอบแล้วตัวละ สองร้อยกว่าคำว่าสองร้อยกว่าเนี่ยพี่น้องคิดเอาเบิ่ง มันสิแพงบ่ <laughs> ตัวเดียวสองร้อยกว่าอย่างเงี้ยหรือสองร้อยเนาะ เราก็ต้องเบิ่งคำนวณว่าพี่น้องเขาก็บ่ว่าสิมี ฐานะจนสิว่าซื้อ ฐานแพงเกินเขาก็บ่ซื้อนะครับเนาะ คือผมไปขายในหมู่บ้านครับตั้งแต่ผมขายตัวละร้อยครับตัวละร้อยตัวน้อยครับ ประมาณสักสี่ขีดเห็นแล้วมันเหลือสามขีดมันก็แพงครับมันก็งามแน่ ผมขายตัวละร้อย เขาคำนวณแล้วว่าเขาได้กำไร หกสิบบาท อืม เขาต้องคิดต้นทุนกำไรพร้อมบ่แม่นว่าสิ ขายจนเจ๊งนะครับเนาะ <laughs> ก็นี่ครับเว้าสู่ฟังครับ มันจมจมรัฐบาลเขายังจมนะครับเขาก็จมแน่ธรรมดา <laughs> นี่ไปเครียดครับไปเครียดนี่ ไอ้สุดนี่สองเดือนกับสิบห้าวันครับเนาะ ไอ้เดี๋ยวผมไปเบิ่งหลายๆบอนะครับนะว่าเป็นจั่งใดบ้างใดก็ ยังบ่ได้เซาเลี้ยงครับยังยังสู้ครับยังสู้ ว่างๆก็ช่วงนี้บ่มีงานก็ ขายกับซุมื้อครับขายมื้อละร้อย สองร้อย สามร้อยเนี่ย เฮาบ่ต้องให้คน ว่านะเฮาต้องโพสต์ก่อนครับโพสต์โลกโซเชียลมันก็หลาย โพสต์ให้รู้จักเฮาก่อนว่าเฮาเฮาเลี้ยงหนูเฮาหยังบ่เฮาอบโอ่งขาย บ่บ่ คล้ายๆว่า ถ้ามีเวลานะครับเนาะบ่แม่นว่าสิมา นอนรอคนมาซื้อมันก็บ่แม่นครับ เฮาต้องออกหาครับเฮาเป็นเชิงพาณิชย์ครับต้องบริการครับ ส่งฮอดบ้านแล้วครับอบโอ่งพร้อมแซ่บพร้อมเนาะครับ ผมก็มีอบก่อนแล้วเริ่มเริ่มน่าสิเปลี่ยนสังกะสีครับ <laughs> เดี๋ยวสิ ให้เบิ่งครับว่าสิออกใหม่ๆแม่พี่น้องก็สิว่านี่บ่ออกใหม่เนาะเนาะเดี๋ยวเบิ่งครับนี่หลายเกินก็บ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ยหลายเกินก็ หลายเกินมันก็สิว่าออกลูกบ่นะครับ ได้เวลามันกบลูกครับ มันกบลูกมันเลยให้เบิ่งออกใหม่ๆเนี่ยก็ได้ พอเสียงดังแน่มันก็สิกบลูกมันเลยปิดลูกมันไว้ แต่ว่าช่วงนี้ครับไอ้เรื่องกัดลูกกัดหยังบ่มีครับบ่มีปัญหาเลยจบไปเลย แต่ว่าแต่เสียงดังแน่มันสิกบลูกมันไป อ่าที่คนที่เลี้ยงใหม่ก็ต้องศึกษาครับบ่แม่นว่าเอาตามกระแสครับกระแส กระแสอยู่รอดบ่อยู่รอดอีกเรื่องนึง บางคนก็ว่าโอ้เลี้ยงได้ครับโอ้สบายเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย ในเดือนละ ห้าพัน เดือนละหมื่นกำไรล้วนๆมาครับอ่าต้องเบิ่งครับเบิ่ง เขาต้องเบิ่งความสามารถของเขาพร้อมว่า สามารถ เลี้ยงหลายปานใดสามารถอยู่ได้หลายปานใดนะครับเนาะ เหมือนว่าตามกระแสเพิ่นตามเลี้ยงมันสี่สิบห้าสิบบ่ เฮาต้องว่าบ้านเฮากินบ่เออ นี่ผม ผมไปรอขายนะครับ เขาก็ถามว่าหนูใสหนูใส หนูฟาร์มโอ้หนูฟาร์มบ่กินดอกสกปรกเขาวางสิครับเนาะ เฮาเป็นพ่อค้าเฮาต้องบอกอธิบายครับ ว่าเป็นไงครับหนูสะอาดครับหนูยังก็ว่าไปเพิ่นว่าจะเพิ่นอาจจะมีอคตินะครับเนาะ คือว่าหนูฟาร์มหนูหยังมันเสีย บ่สะอาดโอ้แต่จริงเนี่ยผม แต่ก่อนผมก็คิดครับว่ามันมันสิมีกินมีหยังครับตอนนี้นะครับ แต่ว่าศึกษาให้ดีมันโอ้ครับหนูนี่ แซ่บครับบ้านผม ลูกไส้เนี่ยกิน ท่านอบมื้อใดก็ต้องเพื่อลูกไส้โตสองตัวครับอบอบหกก็ต้องเป็นแปดครับ กินในครอบครัวพร้อม บ่เบื่อครับ น้ำจิ้มเขาก็ต้องมีครับ คือตอนนี้ผมกำลัง น้ำจิ้ม มะขามเปียกครับคือคือคือหมูครับเนาะ อบ ให้เพิ่นนำแจกพ่อน้ำจิ้มแจกถุงพ่อมาซั่น <laughs> นี่ครับต้องศึกษาให้มัน อีหลี เหมือนว่าสิอยากเลี้ยงก็เลี้ยงนะครับเนาะ คนอยากเลี้ยงก็เลี้ยงไปเลี้ยงไป สามสี่ เดือนหรือปีนึงก็เศร้าจบมันบ่แม่นครับ แล้วค่าใช้จ่ายเฮาครับค่าท่อค่าหยังครับก็แพงเด้ เฮาต้องคิด ถ้ามักเลี้ยงถ้ามักกินพร้อมเนาะ เอา เอาว่าไงครับ มื้อนี้ ขายบ่ได้อ้าวมีกับเขาเนาะบ่ต้องซื้อตลาดเลยเฮา ลงทุนหนูสองตัวครับเนาะ ค่ากับข้าวประมาณสองร้อยกว่าร้อยกว่าเฮาก็กินไปเฮาบ่ต้องจ่ายให้เขาคิดว่าเฮากินฟรี เอาง่ายๆไปเฮากินสองร้อยเท่าเขากินร้อยยี่สิบบาท คือหัวอาหารเฮา มาล่ะ อ่าหัวอาหารก็ประมาณ ว่าบ่ร้อยสี่สิบเฮากินประมาณสี่สิบบาทต่อตัว เพราะว่า ตัวหนึ่งมันใส่ยี่สิบบาทยี่สิบไม่เออบ่แม่นเว้ย ตัวหนึ่งมันก็สี่สิบ สี่สิบกับแปดสิบครับ ใส่ แปดสิบบาทเฮากินสองตัวก็เท่าประหยัดแล้วครับ หนึ่งมื้อแปดสิบบาทครับ สามคนนะพี่น้องเออมันต้องคิดแค่นี้ อันบ่ล่ะหนูสองตัวกินได้ฮอด ยามมื้อเช้าครับถ้าหนูเบิดยามมื้อแลงเฮาอบ ก็คือว่าในกรณีที่ว่าเฮาอบแล้วมันก็ไปขายเล่นั้น บ่เบิดครับขายบ่ได้ก็กลับมาสองตัวเฮาก็ เฮากินในครอบครัวเฮาแปดสิบบาทอยู่ นี่ครับต้อง การค้าขายการเชิงพาณิชย์มันต้องมีทุนกำไรนะพี่น้อง ถ้าหนูมีกำไรมันก็ มันก็เจ๊งครับเจ๊งบ่ว่าธุรกิจหยังครับ ถ้าขาดทุน ไปต่อไม่ได้นะครับเนาะ <laughs> อีกประมาณสัก สี่สิบ เอ่อสิบห้าวันกับครึ่งเดือนครับเนาะ อาจจะได้ จัดการเพิ่นนี่ นี่ครับนี่ หนึ่งเดือนกับสิบห้าวันครับอีกสิบห้ามื้อก็ครบสามเดือน นี่ครับบอกกันมวลสู้ฟังเบาหลายแนวนะครับ <laughs> พี่น้องคิดแล้วครับอย่าเฝ้าเศร้าเลี้ยงนะครับพี่น้องเด้อ นักสู้ครับ บ่ล้มละบ่ลุกครับล้มละต้องลุกครับเนาะ บ่ล้มละนอนเอเลนั่นก็แม่นะครับ คนที่ไม่สู้คือคนที่ตายแล้วนะพี่น้อง <laughs> เรื่องเพื่อนและรัฐบาลเนาะ <laughs> บอกกันครับว่ามักกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ